ผ่านได้หรือยังคะ ไปดู เรื่องของเราต่อไป Okay, what special day is this? Say this question. Check a look this picture. Answer this question. What special day is this? ลอย is just ลอยกระทง Day เนื่องจากชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงอังกฤษเสริมใช่ไหมคะครูก็จะเสริมในเรื่องของลอยกระทง Day นะ เก็บตก เพราะว่าลอยกระทงเพิ่งผ่านไปหมาดๆใช่ไหมคะนะปกติช่อง3มีเก็บตกกะละแมใช่ไหม วันนี้มาเก็บตกกับนันทรัตน์ละกันนะ It's just ลอยกระทง Day โอเค ไปดูI'm so sorry เดี๋ยวนะ มาแล้วค่ะ Read it all together please. โอเคเขาบอกว่าลอยกระทงเป็นอะไร เป็น Thai Festival เป็นเทศกาลของไทยนะเทศกาลประเพณีของไทย แล้วพวกเราเนี่ยจะมีวันลอยกระทงเมื่อไหร่ ในนี้บอกเหรอ15 ค่ำ เขาบอกว่า on the full moon night of November ในคืนพระจันทร์เต็มดวงในเดือน ต้องตอบตามนี้ค่ะ on the full moon night คืนพระจันทร์เต็มดวง of November นั่นเองแสดงว่านักเรียนแปลได้ ลุงคนนี้เขาจะมาบอกเล่าไงต่อไปไปดูเขาจะบอกคำศัพท์ลอยกระทง vocabulary ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับลอยกระทงก่อนอันนี้บันทึกไว้นิดหนึ่งก็ดีนะคะเขียนไว้เลยลอยกระทง vocabulary คำศัพท์ จะได้รู้จักนะคะ เพราะว่าจะมีงานให้ทำด้วย ไปคำแรกเลยค่ะคือคำว่า festival นะคะคำนี้มีใช้เยอะเลยนะคำว่า festival นะคะ festival ทีละคำละกันเดี๋ยว เสียกำลังใจ festival นะคะคำแรกเว้นที่ไว้แปลแล้วกันนะคะยังไม่แปลให้ บันทึกให้เร็วนิดหนึ่งนะคะแต่ให้เรียบร้อยด้วยนะ ไปคำที่สองนะคะ ลองดูทีละตัวตัวนี้อ่านว่าไงคะ Lotus คำนี้ chef อันนี้คือ vessel นะคะหรือออกเสียงว่า vessel ก็ได้ vessel Lotus shape vessel Lotus shape vessel นะนักเรียนเดาได้แล้ว Lotus แปลว่าอะไร shape ก็แปลว่ารูปร่าง vessel ก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ Lotus shape vessel คำต่อไป Spidey Lily Spider Lily Spider Lily ปกติ spider แปลว่าอะไรLily แปลว่าอะไร แล้วเดี๋ยววันนี้มาดูว่า spider lily มันจะแปลว่าอะไรพอมารวมกันอะนะคะทำไมแมงมุมมันมาเกี่ยวกับหรือว่าทำกระทงไว้นานทิ้งไว้แมงมุมขึ้นหรือยังไง ต่อไป banana leaf banana leaf คืออะไร banana leaf ใบกล้วยหรือคนไทยเรียกว่า ใบตองนะใบตองหรือใบกล้วย banana leaf อีกอันหนึ่งรู้จัก banana leaf ต้องรู้จัก banana trunk banana trunk คืออะไรเดา แน่นอนนะคะหยวกกล้วยหรือถ้าภาษาทางการไม่ใช่หยวกกล้วยก็คือ ลำต้นกล้วยใช่ป่ะใช่ป่ะหยวกกล้วยมาจากลำต้นกล้วยใช่ไหมเพราะ trunk ตัวนี้แปลว่าลำต้นนะคะก็คือลำต้นกล้วยพอตัดเป็นแท่งๆกลายเป็นหยวกเลยหรือสับก็กลายเป็นหยวกเลยนะ อ้าวคำนี้คืออะไรคะ candle candle คืออะไร candle เทียนไขมีคนรู้นะเทียนไข candle คำนี้ joss stick joss stick มันชื่อนักร้องดังนะ joss stick นะ joss stick นะชื่อเหมือนคนดังนะ joss stick แต่มันน่าจะเดาที่ว่าน่าจะคืออะไร มันมากับ candle นะมันน่าจะเป็นอะไรอ้าวเราไปดูทีละตัวเลยดีกว่า festival ก็คือ เทศกาลงานสร้าง festival เทศกาล Lotus Shape Vessel นักเรียนคิดว่าอะไร ภาชนะรูปกีบดอกบัว เพราะ lotus แปลว่าบัว ฉะนั้น vessel ก็คือภาชนะ shape ก็คือรูปร่าง ฉะนั้นภาชนะรูปอะไรรูป lotus ก็คือรูปกีบดอกบัว จะเห็นว่าตอนนี้ ภาชนะรูปกีบดอกบัวทั้งหมดเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระทง เป็น ขนมปังก็มีใช่ป่ะ เมื่อวานครูเห็นน่ากินเลยนะ จะไม่ลอยแล้วเอาไปกินดีกว่า เป็นทำรูปดอกบัวแต่ทำด้วยขนมปังนะทำด้วย อะไรอะ มีอะไรอีกเยอะแยะที่เขาทำอะ ตอนนี้แต่ว่าโฟมนี่เขาไม่ใช้กันแล้วใช่ไหมคะ ใบลานก็มี ใช่ป่ะ แต่ทุกอันเขาจะทำออกมาเป็นรูปกีบบัวหมดเลยใช่ไหมกีบดอกบัวนะ อ่ะ spider lily นักเรียนเดาว่าอะไร spider ฮะ ใยลิลลี่มันเอามาใช้เกี่ยวกับอะไรใยลิลลี่พลับพลึง ก็คือบางคนเขาไม่ได้ใช้ใบตองหรือใบกล้วย แต่เขาใช้ใบพลับพลึง ดังนั้น spider lily ก็คือพลับพลึงรู้จักพลับพลึงไหม ใบพลับพลึงที่เขามาทำที่สีขาวๆอ่ะทำ ที่เขามาทำกระทงอ่ะ นะใบพลับพลึงน่ะนะ spider lily ก็คือพลับพลึง banana leaf ก็ที่นักเรียนบอกใบกล้วย banana trunk ก็คือลำต้นกล้วยหรือหยวกกล้วยนั่นแหละที่นักเรียนเรียก candle ก็คือเทียนไข joss stick คือ ถูกต้อง that's right เดาได้ถูกต้องนะคะ joss stick ก็คือธูปนะ joss stick ชื่อเหมือนคนผลิต Apple ไหม Jobstick อันนี้ joss stick นั่น Job Steve Steve Jobs นะ Steve Jobs อันนี้ joss stick นะ Steve Jobs นะคล้ายๆกันไหม เนี่ยคล้ายกันเนาะ อ่ะเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้วนะอ้าวไปต่อนะคะ ผ่านนะ แล้วเทปเสร็จยังอะ ชื่ออะไรนะ ทีนี้เอาภาษาไทยมาแทนโชคไม่ดีภาษาอังกฤษว่า unlucky ก็ถูกเหมือนกันแต่วันนี้บอกว่า bad luck แต่ unlucky ก็มันก็โชคไม่ดีเหมือนกันนะคะแต่ bad luck โชคไม่ดี อยากได้ไหม bad luck อยากได้อะไร good luck อยากได้ good luck ครูก็อยากได้ good luck ไม่อยากได้ bad luck นะฉะนั้นเรียนรู้ได้ bad ตรงข้ามกับ good ก็อยากได้ good luck บาป sin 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 อยากได้ไหมบาปอะ sin แล้วความสุขอยากได้ไหม อะไรความสุข happy คือ มีความสุขแต่ถ้าความสุขเป็นคำนามก็คือ happiness happiness นะ happy เป็นคำ adjective ส่วน happiness เป็นคำนามแปลว่าความสุข Happy แปลว่าที่มีความสุขแต่ happiness แปลว่าความสุขคลอง ตอนนี้ถ้าใครดูข่าว น้ำท่วมอ่ะที่กรุงเทพอ่ะถ้าดูภาคภาษาอังกฤษจะเจอคำนี้บ่อยมากคือคำว่า canal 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 River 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 และอย่าลืมอย่าเผลอออกเสียงว่า liver ถ้า liver คือตับ นะ river การอธิษฐานการอธิษฐานคือ making a wish making a wish making a wish wish อย่าออกเสียงว่า making a wish wish ตัวนั้นแปลว่าแม่มด นะ making a wish wish ตัวนี้แปลว่าความปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยก็คือการสร้างสิ่งที่เราปรารถนาก็คือการอธิษฐานนั่นเอง คำนี้คือคำว่า float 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 ก็คืออะไรคะลอยลอย นะการลอยอยู่บนน้ำเนี่ยคือ float หมดหรือลอยอยู่บนอากาศก็ float นะอย่างบอลลูน ลูกโป่งลอยอยู่นั่นก็คือ float float in the air นะก็คือลอยในอากาศถ้าลอยบนน้ำก็ float เหมือนกันนะเหมือนตอนนี้ข่าวน้ำท่วมเราจะเห็นว่ากระมังอะ ใส่หมามั่งแมวมั่ง float นะในมือ float นะก็คือลอย อ้าวโอเคเรามาช่วยกันอ่านเรื่อง อ่านพร้อมกันค่ะ The most well known เขาก็บอกว่าหนึ่งเทศกาลของไทยที่ most well known ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือลอยกระทงนั่นเองเทศกาลลอยกระทงแล้วพวกเราก็มีเทศกาลลอยกระทงเนี่ยวันลอยกระทงวันที่พระจันทร์เต็มดวงในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองอ้าวไปต่อค่ะ The world to float shape vessel banana leaves เขาบอกว่าคำว่าลอยในภาษาไทยเนี่ยมีความหมายตรงกับภาษาอังกฤษว่า to float และก็กระทงเนี่ยก็มีความหมายว่า lotus shape vessel ภาชนะที่ทำด้วยกลีบบัว ที่ทำจาก banana leaves ก็คือใบกล้วย แล้วก็ลำต้นของ ต้นกล้วย หรือทำมาจากต้นพลับพลึงนั่นเอง ต่อไปว่าไงคะ In the evening. High. Carry. Canals ก็คือเทศกาลนี้จะเริ่มตอนเย็น เมื่อพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ลอยสูงอยู่ในท้องฟ้า ผู้คนเนี่ยก็จะถือกระทงไปยังแม่น้ำหรือลำคลองไปทำไมไปดูซิ After lighting candles, joss sticks, they hold above light apologize the god of water improper things with water เขาบอกว่าหลังจากจุดเทียนและธูปแล้ว ก็จะถือกระทงเนี่ยเหนือศีรษะ แล้วก็อธิษฐาน making a wish for lucky for ความโชคดี แล้วก็ happy life สำหรับชีวิตที่มีความสุข Some people apologize ก็คือขอโทษ ใคร the god of water ใคร พระแม่คงคา พระเจ้าแห่งน้ำก็คือพระแม่คงคา If they do improper thing with water กับสิ่งที่พวกเขาทำไม่เหมาะสมอย่างเช่นฉี่ลงในแม่น้ำหรือเอาของสกปรกทิ้งนั่นเอง โอเค ไปต่อค่ะ Then they gently place the กระทง on the and let them float away till Sight. Believe that กระทง carry away their sin and bad luck and happiness will come to them. The night there will be a celebration with cheer and joy. ก็คือ gently place ก็คือเมื่อวางลงไปเบาๆ วางกระทงบนน้ำเบาๆ แล้วก็ปล่อยกระทงเนี่ย float away ลอยออกไปจนสุดสายตาเนี่ย ก็จะเชื่อว่ากระทงนั้นอาจจะนำพาบาปแล้วก็ bad luck โชคไม่ดีออกไป แล้วก็ happiness ก็จะ will come กลับมา และในคืน